พี่ก็วาดอะไรที่พี่ชอบสิ หรือว่าถ้าพี่นึกไม่ออกจริงๆ พี่วาดผมก็ได้นะ คือตอนนั้นพี่ทัมมี่เขาอยากกินอาหารไทย ผมก็เลยพาพี่ทัมมี่มากินร้านนี้
แล้วไงอ่ะ
แต่ ผมไม่แน่ใจอะพี่ ว่าผมควรจะสั่งอาหารเผ็ดขนาดนี้เลยหรือเปล่าอะ คือ พี่ทัมมี่เขาไม่ค่อยชอบกินเผ็ดอะพี่ แต่ ผมอะชอบกินมากๆเลยอะ
เฮ้ย อย่าไปซีเรียสดิ วันนี้แค่วันซ้อม อยากกินอะไรอ่ะ ก็กินเลย
เอางั้นเหรอพี่
เคยได้ยินปะ ชื่อ什么不重要，重要的是和谁一起吃。อาหารจะอร่อยอ่ะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่ากินอะไร มันขึ้นอยู่กับว่ากินกับใคร
นั่นสิเนาะ งั้นผมกินนี่เผ็ดสุดๆไปเลยนะพี่
เออ เฮ้ย ทำไมไม่ใช้ตะเกียบอ่ะ
ก็ ผมใช้ถนัดที่ไหนอะพี่
หยิบมาเดี๋ยวกูสอน มากินข้าวคนจีนใช้ตะเกียบไม่เป็นอายเขาแย่เลย จับอย่างนี้อันนี้ไว้ตรงร่องเอาไว้นี้ไว้ตรงร่องนี้
ยังไง
นิ้วกลางขึ้นมา
อ่า
ใช่ แล้วให้ปลายมันคีบได้แบบนี้ คีบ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 
อ๋อ อย่างนี้เหรอพี่
ลองหนีบดู เอาดีๆ จะรอดไหมเนี่ยอ่ะ
ได้
ลองคีบดู เอาดีๆเอาดีๆมันต้องได้แหละเนี่ยอย่างเงี้ย จับตรงเนี้ย แบบ
นี่พี่หยาง คราวที่แล้วอ่ะผมพาพี่ยัมมี่มาร้านนี้ใช่ป่ะ เขาแบบดูชอบมากเลยอ่ะพี่เขาดูสนุกมากเลยแหละ นี่ ดูกัน
นี่มึงชอบวาดรูปด้วยเหรอ
ก็ชอบนะพี่ แต่ ผมก็ไม่ได้วาดสวยอะไรนักหรอก เน้นบันเทิงมากกว่า ถึงจะมีหลายคนบอกว่าผมมีฝีมือก็เหอะ นี่ ตอนเด็กๆอ่ะผมเคยได้รับรางวัลแบบงงๆครั้งหนึ่งด้วยนะ
มึงวาดอะไรของมึงวะ
หมาไงพี่ ก็พี่เทมมี่ชอบหมา
หมาอะไรสีฟ้าวะ
ก็พี่เทมมี่ชอบสีฟ้า แล้วก็ชอบหมา ทำไมผมจะวาดหมาสีฟ้าไม่ได้ล่ะ ออกจะน่ารัก บูลด็อกไงพี่ ห้องห้อง วีดัก น่ารักเนาะ
อืม น่ารัก
ไม่ค่อยเข้าใจอะไรที่เกิดในใจฉัน แค่รู้ทุกวันที่ตื่นขึ้นมาก็คิดถึงเธอก็ใคร แววตาของเธอที่ทำฉัน
เออ แล้วทำไมพี่ไม่วาดอ่ะ
มีใครบ้างไหม
ก็ไม่รู้ว่าจะวาดอะไรดีอ่ะ
ว่าฉัน
อืม พี่ก็วาดอะไรที่พี่ชอบสิ หรือว่าถ้าพี่นึกไม่ออกจริงๆ พี่วาดผมก็ได้นะ
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.
ใกล้ๆไม่ต้องพูดอะไรไปกว่านี้ก็รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ ไม่ต้องแปลความหมายเธอกับฉัน แค่เรานั้นรู้กันสองคน